ต่อมาในเกม Cyberpunk 2077 ครับ 900 XT 16 กิกเจอกับ 5070 12 กิกบน 2K สังเกตดูนะ ฝั่งแดงจะปรับ 2K และกราฟิกเปิด AR3 Balance Frame Gen เปิด Path Tracing แล้วก็ปรับสุด ปรับสุด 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 ปรับสุดครับ ฝั่งเขียวจะเป็น 2K ครับ Setting ตรงนี้เป็น DLSS Transformer Balance Frame Gen อันนี้ 4x Multi Frame Gen ไปเลยเนาะลั่นไปเลยนะ Multi Frame Gen เพราะว่าการเปิด 2K 5070 เนี่ย 5070 เวลารัน 2K เนี่ย มันสามารถเปิด 4x ได้ without มันจะไม่มี latency นะ เปิดผ่านแล้วก็ปรับสุด เดี๋ยวเราไปดูการเล่นเกมจริงกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ รอโหลดตะกุนแล้วทานไปเปิดเซฟมาปั๊บ ปังปึ๊บฟึบ frame rate มาตรงนี้ เจอ Multi Frame Gen เข้าไปไงเห็นไหม170 กับ 68 เฟรม เดินเดินวิ่งวิ่งต่างกันเท่าเดิมอยู่แล้วครับ 160 65 ถามว่าแดงดีไหม แดงดีครับ แต่เขียวดีกว่า Cyberpunk 2077 ต้องยกให้เขียว เพราะว่าเจอ Multi Frame Gen 4X เข้าไปก็เรียบร้อยครับ 170 กับ 65 เฟรมครับจาก iHAVECPU ฮะ